ตัวเดิดเนาะทุกคนอันนี้คือหอยผ้าเนาะอันนี้คือหอยเที่ยวกำลังซอกห้าใน,นปัจจุบันนี้เนาะเด็ดเนาอันนี้ก็แม็นมตัวที่สามเด็ดตัวที่สามเนาะเนี่ยแบบลักษณะแบบนี้เนาะหอยผ้านะเห็ดน้ำ chim năm treo nó mà còn tôm luộc lùa tôm nó mình xúc là có chim ốc kín như này mà nó kín tô mình bước mình hơi chụp kín bò đây nó bước mình này khen bay bừng bay ha bừng to bay lên nó thưa con โอก้ก็เลยมาสั่งตัวแล้วอาฮอดบ้านแล้วเนาะอือเดีย๋ยวไล่เพื่อนคนห้อยนี่นะห้อยกเก็บเองเนาะนี่สวัสดีทุกคน มืัอนี้มาพบกับน,น้อยเซนเกาเ,เนินเคอเนาะมืัอนี้มาพบกับน,น้อยเลาะลุยปลามืนนัอนี้จะพาทุกคนมาเลาะลุยปลาเก็บห้อยมาเก็บห้อยผ้าอยู่ตามผ้าเนาะทุกคนอันนี้เป็นครั้งที่สองที่เามาเก็บห้อยเหามาเบิ่งแล้วก็มาติดตามพร้อมๆกันเนาะว่าเก็บห้อยครั้งนี้ จะได้หรือบอ่ไปรวงพร้อมกันเลยเนาะวันนี้โฮเดินทางเขบ้ขบป่าครบ ตำผูผ้าเนาะลกเก็บห้อยเก็บห้อยผ้าวันนี้ลงทุนมาเก็บด้วยตัวเองเลยเนาะนี่ทุกคนหอยผ้า ตอนนี้ตัวถึงอิดเนาะทุกคนอันนี้คือหอยผ้าเนาะอันนี้คือหอยที่เรากำลังซอกห้าในปัจจุบันนี้เนาะได้ตัวนึงมาแล้วเนี่ยทุกคนตัวที่สองอยู่ในนะนี้เนาะอ้อเนี่ยตัวที่สอง อู้อันนี้ก็แม่นตัวที่3ได้ตัวที่3แล้วนี่แบบลักษณะแบบนี้เนาะหอยผานะเห็ดน้ําจิ้มน้ําจวเนาะมาแล้วก็ต้มลวกหรือว่าต้มเนาะมันสุกแล้วก็จิ้มออกกินอยู่ในมันเนาะกินมันเปลือกมันเฮาจะกินบ่ได้เนาะเปลือกมันน่ะแข็ง ไปเบังไปหาเบังต่อไปเลยเนาะทุกคนของเราเลยมาสองสามตัวแล้วแต่เนี้บุกผ้าเนาะขึ้นผ้า

กอันนี้เป็นห้วยอันนี้ห้วยอันนี้จะน้อยกว่าห้วยตัวที่เราได้มากา่อนเนาะห้วยตัวนี้เป็นห้วยน้อยห้อยอันนี้ก็เป็นกินคือกันเนาะทุกคนรสชาติก็คล้าย,คายกันเลยเนาะแซ่บคือกัน เป yup. fo ็นลักษณะแบบนี้เนาะห้วยตัวนี้ก nee. ็แซบคกอกันเนาะรสชาติบตแตกต่างกันไปเลยเจ้วลาเีเลองหวมกเจอยวย เจออีกตัวนึงง่ะหอยพา้าอันนี้แหละหอยพา้าเนาะทุกคนหอยแถวกำลังสอกห้าอยู่นี่ก็คือหอยพา้าเนาะทุกคนหอยที่สองงกยากพอสมควรนี่ฮะก็ ได้มาประมาณ4 5โตมันมีคนใก้อนหูเนาะทุกคนมีคนก้อนเอาเลยบ่คยไ,ได้จบปนไดเนาะบ่ได้เจอปนไดได้นอยเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันว่ากันหาห้ยาในข้งนี้จะได้หรือบอ่เนาะไปเบิง่งแล้วก็ไปชมพร้อมกันเลยเนาะ ตัวใหญ่นนขนาดทนยางซอกห้าไปเรื่อยๆเนาะทุกคนไปตามผ้าตามตรง ปลาํำตรงอันนี้ก็เป็นห้อยนี่สนิดนึงเนาะจบแบบบางๆเนาะนี่จะเป็นห้อยทิมตายแล้วเนาะยังแต่เปือก บ่มีโตแล้วนี่นะพอยพาสนิทนี่ก็เซฟคือ กันโดนจับจูบทีนึงเน,นาะทุกคนเพราะมันคอยมีปันได้นะคนไปเสมอคนมาหาเสมอ,อเนาะเดินประมาณกันห้าหกคน เดี๋ยวนี้ก็ต่างคนต่างกำลังซคฮะ อันนี้เป็นห้อยเจ้าเอินว่าห้อยห้อยให้เนาะมันจะคลายคือให้ห้อยนี่แปกขนาดคน นี่เป็นไฟให้นะเดี๋ยวไฟนี้ก็เซฟกันจะให้ไปเรื่อยๆเะคุณ

ồ mùi uni nó khó thôi đây mà lại to sùm khuôn sao có mà ไกพอสมควรนะทุกคนแต่ไ,ได้ห้อยผัวกิเนเถอะวันลังทุกคนการหาห้อยในมือนี้เขาก็ได้ลายพอสมควรเนาะอยู่ในทุ่งนี้เนาะแต่ลายพอสมควรเพราะว่าเท่านี้เป็นคนบนคนที่กระโจะไปตลอดเนาะนคนไปตลอดแล้วก็เลย บ่เคยมีปานใดเนาะเขาก็เลยได้น้อยแต่ก็น่าจะพอกินอยู่เนาะได้ค่อยมาก็ได้พอสมควรเนาะครเดี๋ยวไปบงกเนาะว่าเขาจได้แล้วบ่ไปบงทีมงานติดมานํากันเนาะ พอดีพอครับซอยิกาม่มานะ <c oughs> นี่จน้อยพูดทงุงตนี้อะไรไม่ใจล้ป้ามบนี่บวชันช่องใจหนา แม่โอ้ยไล่บ้าเนี่คนไล่น้อหมอเสกห้อยครั้งนี้เออะมาณสมควรมาฮอตบ้านแล้วเนาะโอ้จะไลายพอสมควรห้อยนี่นะห้อยเก็บเองเนาะนี่จะไล่เพอสมควร ประมาณโลป่ายเนาะประมาณโลป่ายอันนี้คือหอยพ้าเนาะทุกคนสอกมายักพอสมควรเนาะขึ้นพาขึ้นป่าดงก่อนจะได้ห้อยนี้มาเนอะ คการรอลุยป้าในครั้งนี้จะได้จบคลิปพเพียงเท่านี้เนะาะพอมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติตามเพื่อเป็นกําลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพบกันใหมคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย